สวัสดีครับ เพื่อน ที่รักในการทำเกษตรทุกคนนะครับ มาพบกับเราในช่อง คนทำเกษตรยุคใหม่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้เรา มาคุยกันเรื่องโรคลัมปีสกินเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามี ตัวยา ที่เราทดลองใช้แล้ว ได้ผลดีนะครับสำหรับโรคลัมปีสกินนะครับที่ ลอง ใช้เองกับวัวของเราที่อยู่ในคอกนะครับ จะมาลอง ให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันมีตัวไหนมั่งที่เราใช้แล้ว เออวัว การรักษาวัวของเรา อาการดีขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ว่าหลังจากที่เรา ให้หมอมาฉีดยาแล้วคราวนี้ เราก็เห็นว่าไอ้ การฉีดยาแต่ละครั้งนี่ก็ ใช้เงิน สามถึงสี่ร้อย นะครับ เราก็เลยอยากลอง หาตัวอื่น มาใช้บ้างว่ามันจะ มีอะไรมาช่วยให้เรา ประหยัดแล้วก็ เป็นยา ที่เราไม่ต้องมาให้ปศุสัตว์มาฉีดให้เรา บ่อยๆนะครับ สมมุติว่าเราฉีดครั้งละสามร้อย ถ้าสมมุติเรารักษาไปเรื่อยๆ อาจจะได้ฉีดถึง แล้วแต่นะครับว่าตัวตัวไหนเป็นน้อยเป็นมากเป็นหนักเป็นเบาไม่เหมือนกัน แต่สมมุติว่าบางตัวเป็นมากได้ฉีดถึงสิบเข็มก็ ตัวละสามร้อยก็ตกถึง สามพัน บาทนะครับเราก็เลยลอง หายา ตัวอื่นมาใช้ดูนะครับสำหรับไอยาที่เราใช้อยู่ ที่ว่ายังไม่มีใครลองใช้ ก็คือยารักษาเกี่ยวกับโรคอีสุกอีใสสำหรับคนนี่นะครับแต่ว่าเป็นยาพวก สมุนไพรนะครับ ที่เราไป เสิร์ชหาดูใน Lazada นะครับที่ว่าหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ สำหรับ ยาที่ เรามาใช้นะครับก็คือ นี่นะครับที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ทั่วไปใช้อยู่ก็คือนี่นะครับ ตัวนี้ ยาม่วง ทุกฟาร์มก็น่าจะใช้กันอยู่ แล้วก็ มีอีกนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ คนที่เขาให้ผมไปซื้อก็เขาเขาจะเรียกว่าว่ามาดนะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็จะบอกว่าเขาเรียกว่ากำมะถัน ที่มันมาใช้เกี่ยวกับพวกการ ทำดินปืนทำอะไรเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกมานะที่ใช้อยู่นะครับตอนนี้ ก็คือตัวนี้ใช้ เออ เอาเทเทลง ในถ้วยในอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาน้ำมันพืช เทไปผสมพอให้เหลวๆแล้วก็ทาตัวนะครับที่ว่า ครับที่ว่าใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่เรา เอามา ลองใช้อีกตัวหนึ่งล่าสุดที่เราลองเองนะครับกับวัวในคอกของเราก็คือตัวนี้ครับ มันเขียนว่า ยาห้ารากสกัดชนิดเม็ดนะครับนี่มันจะเป็นพวก นี่นะครับพวกสรรพคุณ พวกอะไรมันจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นยาเกี่ยวกับพวกสมุนไพรรวมนะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ที่เราลองใช้มา เริ่มแรกก็คือเราลองใช้ ก็คือ เราลองให้ดูอาการวัวก่อนนะครับก็คือลองใช้แค่หนึ่งเม็ดก่อน ตอนนี้ลองดูว่าไม่มีอาการ อะไรกับวัวไม่มีผลกระทบอะไรกับวัวเราก็เลยลอง ลองเพิ่ม จำนวนแล้วก็เพิ่มมื้อให้มันกินดูนะครับทุกวันนี้ก็กิน ครั้งละสองเม็ดนะครับ ไม่ใช่ครั้งละสองเม็ดมื้อละสองเม็ดนะครับสามเวลาเช้ากลางวันกลางวันเย็น ครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับไป เออสำหรับไอ้ที่สั่งซื้อก็คือเราสั่งใน Lazada นะครับ นี่นะครับลองไปหาดูนะครับ พอเราลองแล้วเราคิดว่ามัน มัน มันใช้ดีเลยครับวัวนี่นะครับเดี๋ยวลองไปดูวัวกันนะครับจากที่เคยเป็นเยอะๆตุ่มเยอะๆนี่นะครับ นี่ครับนี่จากตรงคอนะครับวัวผม ตรงคอที่ว่าเคยเป็นเม็ดเยอะๆมันจะถ่ายยากหน่อยนะครับคือวัวตอนนี้กำลังให้หญ้าอยู่นี่นะครับนี่จากคอ ขึ้นตุ่มเยอะๆนี่ ไอ้ตรง ใกล้ๆท้อง ตอนนี้ก็คือ แตกหมดแล้วครับแล้วก็เป็นแห้งหมดแล้วแล้วก็ตุ่ม ตุ่มก็จะไม่ค่อยมี นี่ครับ อันนี้ตัวแรกที่เคยเป็นนะครับ นี่ดูได้เลยครับนี่ คือว่าจะใช้ดีมาก แผล สามอย่างนี้ก็คือดีมากครับ มีก็จะเป็นเหลือตุ่มแค่นิดหน่อย จากที่ลองใช้เหมือนคนอื่นใช้กันนะครับ ก็คือไอ้พวก ยาเขียวตาเบโพ ยาไอ้นั่นผมลองใช้ดู รู้สึกเหมือนกับว่า วัว วัวตุ่มมันจะเหมือนมันจะบวมใหญ่ขึ้น แล้วก็มันก็คือ พอบวมเพราะนั่นก็แตก คราวนี้ก็จะขึ้นมาอีกเรื่อยๆ อาการจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้น แต่ผมลองตัวนี้ก็คือ พอ วัวหายคราวนี้ก็ จะไม่มีตุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ มีแต่ว่ายุบลงไปแล้วก็หายไปเลย แผลก็จะแห้งไปเลย ที่ใช้อยู่ทั้งหมดสามตัวนี้นะครับ ไอ้เรื่องหมอ มาฉีดยาก็คือไม่ได้ให้ไม่ได้ให้หมอมาฉีดยาแล้ว อืมครับ นี่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองดูนะครับสำหรับคนที่ว่า ไม่อยากจะ มาเสียเงินให้หมอฉีดยา ครั้งละสามร้อยสี่ร้อยหลายรอบนะครับ ที่ว่าเป็นนั่นอยากให้ลองดูเพราะตัวนี้เป็นสมุนไพร ก็ไม่น่าจะมีผลข้างเคียงอะไร กับวัวมากนะครับ ผมลองดูก็ไม่มีอะไรนั่น แล้วดูก็อาการ วัว ถ้าสมมติว่าเราใช้แบบ วันละสามเวลา เวลาละสองเม็ดก็คือ เห็นผลเร็วมาก ตุ่มคือยุบไปแบบเห็นๆเลย ครับ ครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หาก ดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์เกี่ยวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกคน นะครับ ก็ อยากให้ช่วย กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราครับ เพื่อให้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จะได้หา อะไรที่ว่า มีประโยชน์กับทุกคน มาทำให้ ให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ